ตัวอะหยังอะพี่น้อง หั่นน่ะ เอ้า บัดนี้ อุ๊ยอุ๊ย มันตัวอิหยังล่ะพี่น้อง เนี่ย อันแนมเบิ่ง แนมเบิ่งเราแบบ อุ๊ยอุ๊ย อันตัวอิหยังตัวเม่นซั้นบ่ อุ๊ยแก มันตัวอิหยังล่ะพี่น้อง ตัวเม่นติ เอ้าคือบ่เคยเห็น อุ๊ยมันสิมาจั่งใด อยากไปใกล้ใกล้มันน่ะ อุ๊ย เบิ่งกันน่ะล่ะ ย่างไปสิใกล้ใกล้ก่อน มันสิแล่นมาถอดขนใส่เราบ่หรือจั่งใด อุ๊ย ตัวอะไร ตัวอะไรพี่น้อง อุ๊ยเพิ่นก้งอั่น เพิ่นพองโตขึ้น โอ๊ยสิแม่นตัวเม่นอีหลีเนาะ เบิ่งดูล่ะพองโตขึ้น เฮ็ดตาเสียงตาใส่เราพร้อมเดะ อาๆๆๆๆ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเอาไปหมูบอีก ไปหมูบ <laughs> มันคือสิว่าแม่ใหญ่ห่าเจ้ามานำข้อยเฮ็ดหยังข้อยย้านเจ้าเนาะ อุ๊ยอุ๊ยอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันอิหยังเหรอ เห็นผู้เดียวบ่ได้เดะ อยากให้หมู่เห็นห่าตัวอิหยัง อุ๊ย <laughs> คลานกุกุกุมกุ เบิ่งพี่น้อง <laughs> มันเอาหน้าไปไว้ทางใดล่ะคือบ่เห็นหน้ามันล่ะบัดนี้ อุ๊ย ตัวอิหยังล่ะ โอ้ พู้นน่ะ คือสิจักย้านเราหรือจักบ่ย้านหั้นบ่ไป หยุด หยุดฟังเหตุการณ์ มาดามก็อยากเบิ่งมันเทิงมาดามก็ย้านมันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสล่ะหน้ามัน มันหมูบหน้าไว้ทางใดล่ะ ว้าย ตัวอิหยังดอก ว้าย